เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปารีส ประกาศเตือนคนไทยในฝรั่งเศสให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางและท่องเที่ยวค่ะ ภายหลังทางการฝรั่งเศสประกาศยกระดับการเฝ้าระวังสถานการณ์การก่อการร้ายเป็นระดับสูงสุดค่ะ ซึ่งจากกรณีเกิดเหตุร้ายเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางการฝรั่งเศสคาดว่าอาจได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในตะวันออกกลางค่ะ อีกทั้งต่อมาในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางการฝรั่งเศสได้มีการอพยพผู้คนโดยด่วนออกจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์และพระราชวังแวร์ซายและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอื่นๆค่ะ เนื่องจากทางการฝรั่งเศสได้รับแจ้งเตือนว่าอาจมีการวางระเบิดในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ ทั้งนี้ทางสถานเอกอัครราชทูตจึงได้ประกาศเตือนคนไทยและนักท่องเที่ยวชาวไทยในฝรั่งเศสให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทาง หลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมชนและสถานที่ท่องเที่ยว ตรวจสอบเส้นทางการเดินทาง และการเปิดทำการของสถานที่ต่างๆ รวมทั้งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และปฏิบัติตามคำแนะนำของทางการฝรั่งเศสอย่างเคร่งครัดค่ะ หากมีเหตุด่วนและฉุกเฉิน ต้องการความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูต กรุณาติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉิน บวกสามสาม หกศูนย์สาม ห้าเก้า เก้าเจ็ดศูนย์ห้า และบวกสามสาม หกสี่หก เจ็ดหนึ่งเก้าหกเก้าสี่ค่ะ